ร้านพูลูนยางแตกนะคะ มาอัปเดตล้อมือสองค่ะ ใบพัดนะคะ รอบที่แล้วนะคะ ลูกค้าถามมาเพียบเลยนะคะ ไปเร็วมากนะคะ รอบนี้มีเข้าหนึ่งชุดนะคะ นี่ค่ะ นี่เลยนะคะ ใบพัดล้องานไทยด้วยนะคะ ยางสองห้าหกสิบแปดปียี่สิบนะคะ นี่เลยค่ะล้อสวยๆเลยนะคะล้องานไทยค่ะนะคะ ใบพัดนะคะ เอาไปราคาเดิมเลยค่ะ แปดพันเก้าร้อย บาทค่ะ ได้ทั้งแม็กทั้งยางนะคะ ได้ล้องานไทยด้วยนะคะ ถ้าหลุดจากชุดนี้น่าจะอีกนานเลยนะคะ ใครที่หาคลิปแดงค่ะนะคะ หลังจากคลิปที่แล้วไม่ทันนะคะ มีชุดนี้ค่ะ แปดพันเก้าร้อย บาทค่ะนะคะ ใบพัดนะคะ ขอบสิบแปดค่ะ สวยๆเลยนะคะ นี่ค่ะ แล้วก็มีล้อกว้าง แปดจุดห้า เข้านะคะ นี่ค่ะ แปดจุดห้า เอาไปหลักพันค่ะ ชุดนี้แม็กเวลนะคะ ล้อเงาๆเลยนะคะ กว้าง แปดจุดห้าสี่ วงนะคะ ใส่แล้วล้อไม่ยื่นไม่ล้นออกจากตัวรถนะคะ ยาง สองสี่ห้า สี่ห้าสิบแปด สี่เส้นเลยนะคะ ปี ยี่สิบเอ็ด นะคะ เอาไปนะคะ ฝาดุมตรงกลางครบสี่ล้อเลย ทั้งแม็กทั้งยางนะคะ เอาไปราคา แปดพันเก้าร้อย บาทเท่านั้นค่ะนะคะ มีแค่หนึ่งชุดนะคะ ราคานี้นะคะ เอาไปเลย แปดพันเก้าร้อย บาทค่ะนะคะ นี่เลยนะคะ ดอกยางนะคะ นี่ค่ะ นะคะ แม็กเวลกว้าง แปดจุดห้าสี่ ลูก ใส่รถ ห้า รู หนึ่งหนึ่งสี่ ค่ะ นานๆทีเข้าเลยนะคะ นี่เลยค่ะ แปดพันเก้าร้อย บาทเท่านั้นเลยนะคะ แล้วก็ แม็ก ที ซี ศูนย์ศูนย์ห้า เป็นล้องาน ดี ทู ค่ะนะคะ ล้องาน ดี ทู เลยนะคะ ชุดนี้นะคะ สีขาวนะคะ สีเดิมนะคะ ล้อสวยกิ๊บเหมือนใหม่เลยนะคะ ใส่รถ ห้า รู หนึ่งหนึ่งสี่ ค่ะ ชุดนี้เอาไปราคา หนึ่งหมื่นเก้าร้อย บาท ยางปี ยี่สิบเอ็ด หนึ่งคู่ ยี่สิบสาม หนึ่งคู่นะคะ ยางหน้า สองสี่ห้า สี่ห้าสิบแปด หลัง สองเจ็ดห้า สี่สิบ สิบแปด นะคะ แต่ล้อกว้าง แปดจุดห้าสี่ วงค่ะนะคะ ใส่แล้วล้อไม่ยื่นไม่ล้นนะคะ ชุดนี้นะคะ นี่เลยค่ะ ดอกยางเป็นล้องาน ดี ทู นะคะ ชุดนี้ค่ะ เอาไปราคา หนึ่งหมื่นเก้าร้อย บาทเท่านั้นเลยนะคะ หนึ่งหมื่นเก้าร้อย บาทค่ะ อันนี้นะคะ ล้อโปรวันค่ะ แม็กโปรวันกว้าง แปดจุดห้าสี่ วงนะคะ ล้องานไทยด้วยนะคะ ยางไทยดีซินติ สองหกห้า อ่า สองห้าห้า ห้าสิบ สิบแปด นะคะ แจ้งผิดนะคะ ยางเบอร์ สองห้าห้า ห้าสิบ สิบแปด ค่ะ นี่เลยค่ะ ดอกยางแน่นๆเลยนะคะ นี่ค่ะ นะคะ ใส่รถ ห้า รู หนึ่งหนึ่งสี่ ค่ะ แม็กโปรวันกว้าง แปดจุดห้าสี่ วงค่ะ สวยๆเลยนะคะ ล้อสีเดิมสวยๆเลยนะคะ ล้องานไทยด้วย เอาไปราคา หนึ่งหมื่นเก้าร้อย บาทค่ะนะคะ หนึ่งหมื่นเก้าร้อย บาทเท่านั้นเลยนะคะ นี่ค่ะ ก้านยก เอส ยู วี นะคะ ชุดนี้ก้านยก เอส ยู วี ยางนิโตะใช้ยาวๆเลยนะคะ ก้านยก เอส ยู วี ยางนิโตะ สองห้าห้า ห้าห้าสิบแปด ค่ะนะคะ ใช้ยาวแน่นอนนะคะ ดอกยางสวยมากนะคะ เป็นยางนิโตะนะคะ ใช้ยาวๆเลยค่ะ นะคะ นี่เลยค่ะ ชุดนี้ราคาอยู่ที่ หนึ่งหมื่น หนึ่งพันเก้าร้อย บาทเท่านั้นค่ะ ชุดนี้นะคะแม็กก้านยกเป็นล้อใหม่ยางเปอร์เซ็นต์นะคะ ยางเปอร์เซ็นต์สองห้าห้า หกสิบ สิบแปดนะคะ นี่ค่ะยางบิดโตนนะคะ เป็นล้อใหม่แกะกล่องรัดด้วยยางเปอร์เซ็นต์จัดไปราคาอยู่ที่ หนึ่งหมื่นเก้าร้อย บาทค่ะนะคะล้อใหม่แกะกล่องเลยนะคะก้านยก เอส ยู วี กว้างเก้าออฟศูนย์นะคะก้านโค้งสวยด้วยนะคะนี่ค่ะชุดนี้ หนึ่งหมื่นเก้าร้อย บาทล้อใหม่ยางเปอร์เซ็นต์นะคะก้านยกมีหนึ่งชุดเท่านั้นเลยนะคะแล้วก็มาต่อที่ชุดนี้ค่ะ Mac ที อี สามเจ็ด ค่ะ Mac ที อี สามเจ็ด ล้อสวยๆเลยนะคะรัดด้วยยางนิโตะปี ยี่สิบเอ็ด ค่ะ สองหกห้า หกสิบ สิบแปด ค่ะเอาไปราคา ห้าพันเก้าร้อย บาทค่ะนะคะได้ทั้งแม็กทั้งยางเลยนะคะนี่ค่ะราคาอยู่ที่ ห้าพันเก้าร้อย บาทเท่านั้นเลยนะคะ Mac ที อี ค่ะยางนิโตะนะคะล้อสวยๆเลย ห้าพันเก้าร้อย บาทค่ะนะคะนี่ค่ะด้านหลังนี้นะคะ ที อี เหมือนกันก็ ห้าพันเก้าร้อย บาทค่ะอันนี้ใบพัดนะคะยาง สองห้า หกสิบ สิบแปด ขีดแดงค่ะชุดนี้ เจ็ดพันเก้าร้อย บาทค่ะอันนี้ก้านยก เอส ยู วี นะคะกว้างเก้าออฟศูนย์นะคะชุดนี้นะคะ เจ็ดพันเก้าร้อย บาทค่ะนี่ค่ะด้านในนะคะมี เอส เอส อาร์ กว้าง แปดจุดห้าสี่ วงค่ะล้อใหม่ยางเปอร์เซ็นต์นะคะเอาไป หนึ่งหมื่นเก้าร้อย บาทราคาเท่าล้อมือสองเลยนะคะล้อใหม่ยางเปอร์เซ็นต์ค่ะกว้าง แปดจุดห้าสี่ ลูก หนึ่งหมื่นเก้าร้อย บาทล้อ V Series ค่ะ V Series กว้าง แปดจุดห้าสี่ ลูกใส่ล้นหกรูพร้อมยางนะคะ หนึ่งหมื่นสี่พันห้าร้อย บาทค่ะล้อใหม่แกะกล่องนะคะนี่ค่ะแล้วก็ ซี อี ยี่สิบแปด ยางปี ยี่สิบสอง ยางสวยๆล้อสวยๆเลยนะคะ เก้าพันห้าร้อย บาทค่ะ อาร์ อี สามสิบ นะคะชุดนี้นะคะยางปี ยี่สิบเอ็ด ค่ะ แปดพันเก้าร้อย บาท Maxwell เอ็น ห้า ออฟลึกๆล้องานหนุ่มเม้งยางปี ยี่สิบสอง ค่ะยางสวยๆเลยนะคะนี่ค่ะแต่รถห้ารูหนึ่งหนึ่งสี่ชุดนี้ราคาอยู่ที่ หนึ่งหมื่นเก้าร้อย บาท Mac เอส เอส อาร์ นะคะหกรูนะคะยางปี ยี่สิบสอง ค่ะปี ยี่สิบสอง นะคะดอกยางแน่นๆเลยนะคะนี่ค่ะเอาไปราคาอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสามพันเก้าร้อย บาทค่ะ Maxwell เอ็น ห้า ชุดนี้ล้อสวยยางสวยเลยนะคะนี่ค่ะยางสวยมากนะคะนี่ค่ะยางใหม่หนึ่งเส้นด้วยนะคะยางสวยๆเลยยางปี ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม นะคะล้อกว้าง เก้าจุดห้าสี่ ลูกกว้าง เก้าจุดห้าสี่ วงค่ะใส่แล้วล้อไม่ยื่นไม่ล้นออกจากตัวรถนะคะกว้าง เก้าจุดห้าสี่ วงนะคะชุดนี้นะคะนี่ค่ะ เอ็น ห้า ล้องานหนึ่งนิ้วด้วยกว้าง เก้าจุดห้าสี่ วงยางปี ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ค่ะยางสวยๆเลยนะคะราคาอยู่ที่ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อย บาทนะคะใครหาล้อกว้าง เก้าจุดห้าสี่ วงนะคะชุดนี้เลยนะคะแล้วก็แม็กรถเก๋งสี่รูค่ะชุดนี้ อาร์ อี สี่รูเอาไป ห้าพัน นะคะนี่ค่ะแล้วก็เวลนะคะ ห้าพันเก้าร้อย นะคะแล้วก็มีเวลขอบทอง ห้าพันเก้าร้อย แล้วก็มีนี่ค่ะ พี วัน ยางปี ยี่สิบสาม เลยสวยๆค่ะยางสวยล้อสวยเลยนะคะเอาไป หกพันเก้าร้อย บาทค่ะนะคะแม็กเวลยาง สองห้าห้า ห้าสิบ สิบแปด ปี ยี่สิบสาม หกพันเก้าร้อย บาท แม็กเวลล้องานหนุ่มเม้ง แปดพันเก้าร้อย บาท การยก เอส ยู วี ยาง สองห้าห้า ห้าสิบแปด ปี ยี่สิบสอง นะคะ แปดพันเก้าร้อย บาทค่ะ นะคะ อาร์ อี อันนี้ เจ็ดพันเก้าร้อย บาท แม็กเวล เอ็น ห้า นะคะ แปดพันเก้าร้อย บาท อันนี้ แม็กเวลออฟลึกยางนิโตะ สองห้าห้า สิบแปด นะคะ แปดพันเก้าร้อย บาทค่ะ นะคะ ด้านหลังนะคะ อันนี้ แม็กเวลยาง สองหกห้า หกสิบ สิบแปด นะคะ หกพันเก้าร้อย บาท อันนี้ แม็กเวลยาง สองห้าห้า สิบ นะคะ อันนี้ ห้าพันเก้าร้อย บาท ที อี ห้า รูค่ะ นะคะ ห้าพันเก้าร้อย บาทค่ะ นี่ค่ะ แม็กเวล หกพันเก้าร้อย บาท อันนี้ แม็กเวลยาง สองหกห้า หกสิบ สิบแปด นะคะ แปดพันเก้าร้อย บาท แม็กเวลฟาสเก้าค่ะ ฟาสเก้านะคะ ยาง สองหกห้า หกสิบ สิบแปด ค่ะ นี่ค่ะล้อสวยเลยนะคะ หนึ่งหมื่นเก้าร้อย บาท แม็กเวลออฟลึก เจ็ดพันเก้าร้อย บาท อาร์ อี สามสิบห้า รูนะคะ เจ็ดพันเก้าร้อย บาทค่ะ แม็กเวลยางปี ยี่สิบเอ็ด ค่ะ อันนี้ เจ็ดพันเก้าร้อย บาท แม็กเวล เอ็น ห้า ล้องานหนุ่มเม้งนะคะ อันนี้ แปดพันเก้าร้อย บาทค่ะ อันนี้ แม็กเวลออฟลึกยาง สองหกห้า หกสิบ สิบแปด ปี ยี่สิบเอ็ด นะคะ เจ็ดพันเก้าร้อย บาท อันนี้ แม็กเวลลายก้านนี่ค่ะนะคะใครหานะคะ แนวก้านนี้นะคะ ราคาอยู่ที่ เจ็ดพันเก้าร้อย บาทค่ะ นะคะ ล้อเปล่าเราก็มีนะคะ เดี๋ยวจะถ่ายล้อเปล่าให้ชมนะคะ แล้วก็ อาร์ พี เอฟ วัน สี่พันเก้าร้อย บาทค่ะ ที อี ห้าพันเก้าร้อย บาท อันนี้ก็ ที อี ห้าพันเก้าร้อย บาท อาร์ พี เอฟ วัน สี่พันเก้าร้อย บาทค่ะ เวลเลนโซ ดี วัน เอส อาร์ นะคะ แปดพันเก้าร้อย บาท เวล ห้าพันเก้าร้อย บาท ที อี สีบอลนะคะ สี่พันเก้าร้อย บาทค่ะ นะคะ เดี๋ยวพาไปชมล้อเปล่านะคะ ล้อเปล่าก็มีนะคะสำหรับใครที่อยากได้ล้อเปล่านะคะ ราคาถูกๆเลย เริ่มต้นที่ สามพันเก้าร้อย บาทนะคะ ล้อเปล่า ล้อไม่ซ่อมไม่ดุ้งด้วยนะคะ สามพันเก้าร้อย บาทนี่ค่ะ มีล้อกว้าง แปดจุดห้าสี่ ลูกก็มีนะคะ นี่ค่ะ ล้อเปล่านะคะ มีก้านยก มีเวล มี ที อี มี อาร์ อี ซี อี นะคะ นี่ค่ะ ที อี สามพันเก้าร้อย บาทค่ะ ก้านยกนะคะ ก้านยก หกพันเก้าร้อย บาท แม็กเวล แม็กเวลล้อเงาๆเลยนะคะ ไม่มีขี้เกลือ สี่พันเก้าร้อย บาทค่ะ อันนี้ สี่พันเก้าร้อย บาท อันนี้ สี่พันเก้าร้อย บาท อันนี้ก็ สี่พันเก้าร้อย บาทค่ะ ซี อี ยี่สิบแปด นะคะ สี่พันเก้าร้อย บาท อันนี้ ซี อี หก ลูกก็ สี่พันเก้าร้อย บาทนะคะ นี่ค่ะ อันนี้ แม็กเวลล้อเงาเลยนะคะ สี่พันเก้าร้อย บาท อันนี้ก็ แม็กเวล หก รู สี่พันเก้าร้อย บาทค่ะ อันนี้ แม็กเวล หก รูก็ สี่พันเก้าร้อย บาท ไอ อี ห้า รูนะคะ สามพันเก้าร้อย บาทค่ะ อาร์ พี เอฟ วัน สามพันเก้าร้อย บาทนะคะ นี่ค่ะ ที อี ซี บอน สามพันเก้าร้อย บาทค่ะนะคะล้อสวยๆเลยนะคะ ไม่ซ่อมไม่ดุ้งนะคะ นี่ค่ะ แล้วก็มีแม็กเวลกว้าง แปดจุดห้าสี่ สี่วงนะคะ เจ็ดพันเก้าร้อย บาทค่ะ ล้อสวยฝาดุมครบเลยนะคะ นี่ค่ะ ล้อสภาพสวยๆนะคะ กว้าง แปดจุดห้าสี่ ลูกนะคะ ล้อเปล่านะคะ แปดพันเก้าร้อย บาทค่ะ เป็นล้องานไทยนะคะ นี่ค่ะ แปดพันเก้าร้อย บาท อันนี้จะกว้าง แปดจุดห้าสี่ ลูกนะคะ อันนี้ ที ซี ก็กว้าง แปดจุดห้าสี่ ลูก เวลก็กว้าง แปดจุดห้าสี่ วงนะคะสำหรับใครอยากได้ล้อเปล่านะคะ นี่เลยนะคะ นี่ค่ะ ร้านพูลูนยางแตกนะคะ แล้วก็มีอีกนะคะ มีล้อใหม่ยางใหม่ก็มีนะคะ นี่ค่ะ ล้อใหม่ยางใหม่ก็จัดโปรอยู่นะคะ ล้อใหม่ล้อเปล่า เก้าพันห้าร้อย บาทนะคะ มี ที ซี ห้ารูหกรู มีกุ๊กไก่ ห้ารูหกรู กันยกนะคะ E-Band นะคะ เอส เอส อาร์ นะคะ V Series นะคะ นี่ค่ะ ราคา เก้าพันห้าร้อย บาท ยกเว้น V Series นะคะ V Series จะอยู่ที่ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อย บาท แต่ลายอื่นนะคะ กว้าง แปดจุดห้าสี่ ลูก ออฟ สามสิบห้า ไม่ล้น แล้วก็ก้านยกกว้าง เก้า ออฟ ศูนย์นะคะ เอาไปราคาเดียวเลยค่ะ เก้าพันห้าร้อย บาทนะคะ นี่ค่ะ หรือใครอยากได้ล้อใหม่ยางใหม่นะคะ ล้อใหม่ยางใหม่ก็มีนะคะ ราคาอยู่ที่ หนึ่งหมื่นห้าพันเก้าร้อย บาทค่ะนะคะ ล้อใหม่ยางใหม่นะคะ ยาง สองสี่สองเจ็ด นะคะ หรือ สอง สองหกห้า สี่สิบสี่ เส้นนะคะ อยู่ที่ หนึ่งหมื่นห้าพันเก้าร้อย บาทค่ะนะคะ ไซส์ สองห้าห้า ห้าสิบ สิบแปด หนึ่งหมื่นหกพันเก้าร้อย บาทนะคะ สองหกห้า หกสิบ สิบแปด สองห้าห้า ห้าห้า สิบแปด นะคะ ยางนะคะ ล้อใหม่ยางใหม่นะคะ อยู่ที่ หนึ่งหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อย บาทค่ะนะคะ หรือใครอยากได้ยางเปล่ายางใหม่นะคะ อยู่ที่ หกพันเก้าร้อย บาท ยางใหม่ปี ยี่สิบห้า เลยนะคะ นี่เลยนะคะ ร้านพูนุนยางแตกค่ะ สนใจติดต่อได้ที่เบอร์นะคะ ศูนย์เก้าห้า หนึ่งหนึ่งเก้า เก้าหกห้าเก้า นะคะ หรือว่าจะแอดไลน์ได้ที่เบอร์นี้เลยนะคะ เป็นแอดด้วยเบอร์โทรนะคะ ศูนย์เก้าห้า หนึ่งหนึ่งเก้า เก้าหกห้าเก้า นะคะ ร้านอยู่ลำลูกกาคลองเจ็ด จังหวัดปทุมธานีนะคะ หน้าร้านค่ะ รับเทิร์นล้อเดิมล้อแต่งทุกสภาพนะคะ เทิร์นล้อราคาก็จะลดลงอีก ราคาก็จะถูกลงอีกจากที่แจ้งนะคะ ต่างจังหวัดค่ะ มีบริการส่งขนส่งทั่วไทยนะคะ มีค่าส่งแล้วก็ไม่มีปลายทางนะคะ นี่เลยค่ะ ร้านพูลุนยางแตกนะคะ ฝากติดตามด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ